สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดย้อนปมร้าวเวียร์เบลล่าก่อนปิดฉากรักเก้าปีเรียกได้ว่าหลังจากที่พระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้แต่งงานกับสาวนอกวงการอย่างวิกกี้ก็เกิดประเด็นดราม่าขึ้นเยอะมากมายและก็มีการไปขุดเรื่องราวประเด็นที่เวียร์กับเบลล่าเลิกรากันในอดีตที่ผ่านมาก่อนหน้านั้นประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สร้างความช็อกให้กับแฟนๆไม่น้อยสำหรับกระแสข่าวเลิกรากันของคู่รักข้ามช่องเบลล่าราณีแคมเปญและเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศและเมื่อย้อนเส้นทางรักจุดเริ่มต้นของคู่เวียร์เบลล่าเริ่มจากทั้งสองคนเคยมีผู้จัดการคนเดียวกันและค่อยๆสนิทสนมมากขึ้นจากการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยกันทั้งคู่เริ่มศึกษาดูใจจนกระทั่งปรับสถานะขึ้นมาเป็นคนรู้ใจก่อนจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการทำให้เราได้เห็นโมเมนต์หวานๆออกสื่อมาอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นวันสำคัญอะไรหรือหากเวลาว่างเมื่อไรคู่นี้ก็มักจะควงแขนพากันไปเที่ยวเติมความหวานให้กันตลอดและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวียร์เคยให้สัมภาษณ์เรื่องที่ว่าจะเซอร์ไพรส์เบลล่าด้วยการขอแต่งงานหรือไม่โดยเวียร์ตอบว่าไม่มีใครไม่อยากหรอกเพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ plan เพราะว่าเรายังให้โอกาสแต่ละคนได้ทำอะไรไปเรื่อยๆก่อนเรายังไม่อยากปิดโอกาสนั่นคือสิ่งที่เราต้องมีให้กันนะคือพอเราไปคิดอยู่ฝ่ายเดียวมันจะเป็นเรื่องของความเห็นแก่ตัวหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอยากให้มันพร้อมและสบายกันทั้งคู่อยากให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเต็มที่แล้วจริงๆก่อนเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะมาเริ่มต้นครอบครัวมันมีอะไรที่เป็นภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบถ้าไม่มีอะไรติดขัดก็ควรนะครับเดี๋ยวจะอายุสี่สิบปีแล้วจะยุ่งก็จะพยายามแต่เราก็ไม่ได้บีบบังคับกันต้องปีนี้สองปีข้างหน้าก็คือเอาที่รู้สึกว่าโอเคแล้วสบายแล้วอยากที่จะมีครอบครัวจริงๆเพราะเมื่อไหร่ก็ได้เลยต่อมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวียร์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าอยากแต่งงานให้เร็วที่สุดหลังพาเบลล่าไปเจอคุณพ่อครั้งแรกคุณพ่อมีถามเรื่อง plan ครอบครัวเพราะเห็นว่าลูกชายอายุไม่น้อยแล้วแต่ทุกอย่างมันอยู่ที่ตนกับอีกฝ่ายเราได้คุยกันชัดเจนว่าเมื่อไหร่ที่พร้อมที่สุดก็คือตอนนั้นไม่อยากกำหนดให้ทำงานที่เรารักให้เต็มอิ่มก่อนอีกฝ่ายก็มีงานต่างๆที่ยังไม่ได้ทำและยังอยากจะทำตนก็เปิดโอกาสให้ได้ทำให้อิ่มตัวที่สุดตนเองก็เช่นกันก่อนที่เบลล่าจะให้สัมภาษณ์ว่าเร็วของเขาอาจจะไม่เร็วเท่ากับของคนอื่นเพราะว่าที่จริงแล้วพี่เขามีโปรเจกต์เยอะมากปีหน้ารับอะไรก็ไม่รู้ ห้าถึงหก อย่างซึ่งอาจจะใช้เวลานานกว่าของเบลด้วยซ้ำมั้งและนอกจากนี้ชาวโซเชียลยังพากันแสดงความเห็นบนโลกออนไลน์ถึงสาเหตุปมร้าวของทั้งคู่ในทำนองว่าหนุ่มเวียร์ขอแต่งงานหลายครั้งเนื่องด้วยอายุที่เหมาะสมกับการมีครอบครัวแล้วแต่เนื่องจากอีกฝ่ายยังไม่พร้อมหลายคนเลยเดาว่านี่อาจเป็นสาเหตุรักร้าวที่ทำให้ทั้งคู่ปิดฉากตำนานคู่หวานเก้าปีหรือเปล่า อย่างไรก็ตามชาวโซเชียลบางส่วนมองว่าเรื่องนี้น่าจะจบได้แล้ว เพราะทางด้านของหนุ่มเวียร์ควรที่จะมีความสุขได้แล้ว ไม่ต้องมาเจอดราม่าอะไรแบบนี้อีก ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ